ก็เรียกว่าปฏิวัติตัวเองเลยนะครับ จะช่วยให้ท่านไม่ต้องกินยา อันที่3เลยนะครับยาลดไขมันเนี่ยมันพร้อมกับอาการเสี่ยง เช่น ปวดหัวปวดตัว นอนไม่หลับนะครับร้อนวูบวาบคลื่นไส้นะครับท้องผูกอาจทั้งยังส่งผลต่อความจำและทำให้สับสนได้อีก อันที่4เลยนะครับยาลดไขมันเนี่ยมาพร้อมกับความเจ็บปวดเจ็บนะครับที่ได้พบกับการปวดตามตัวนะครับจากการออกฤทธิ์ที่ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบนะครับในรายที่รุนแรงมากถึงกับขั้นกล้ามเนื้อสลายเลยนะครับซึ่งพบได้ด้วยนะครับข้อที่5เลยนะครับคือยาลดไขมันเนี่ยมันเสี่ยงในการทำร้ายตับนะครับทำให้ตับทำงานหนัก พบเอนไซม์ในตับสูงขึ้นนะครับได้ในหลายท่าน ดังนั้นจึงควรตรวจเลือดดูการทำงานตับด้วยนะครับเมื่อทานยาลดไขมันนะข้อ6นะครับยาลดไขมันเนี่ยมันมีผลลดวิตามินในร่างกายโดยเฉพาะยาลดในกลุ่มสแตตินนะครับที่มีผลต่อการสร้างโคคิวเทนนะครับซึ่งเป็นวิตามินสำคัญที่สร้างจากตับ เพราะยาลดไขมันเนี่ยไปออกฤทธิ์ที่ตับโดยตรงนะครับ เทคนิคนะครับก็คือท่านอาจหาโคคิวเทนนะครับรับประทานเสริมขึ้นมาได้นะครับ อันนี้